ดีมากเลยจริง ต่อไปเป็นในส่วนของ น้ำหอมแบรนด์ไทยที่ ดังไกลระดับโลกก็คือ ตัวนี้ Proad Cherry syrup นะนะเปิดให้ดูจริงๆคือกล่องนางจะมีที่ครอบอีกอันหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นให้เปิดง่ายอืม เปิดง่ายอะไรมอสกิโน่เมื่อกี้หล่อนเปิดยากมาก <laughs> นะ นี่คือ Proad Cherry syrup นี่ กล่องก็หอม ชึบ นะเดี๋ยววางกล่องไปก่อน เราจะให้ดูตัวน้ำหอมนี่มันจะเป็นอย่างนี้ ไม่น่าไม่น่าจะต้องบอกแล้วว่าแบบ love ตัวนี้ก็ขนาดไหนก็คือใช้เยอะเหมือนกัน หอมมาก ตัวนี้ Proad Cherry syrup นะครับก็คือ Proad เนี่ยเป็นแบรนด์น้ำหอมไทยคือเขาจะคู่กันกับมิตรไทยคือ Make in Thailand อะไรประมาณนั้นมั้ง เอ็ม ไอ ที เอช นะนะกับแบรนด์ Proad คือเป็นเหมือนเจ้าของเดียวกันแต่แค่คนละลายอืมตัว Proad จะดูเป็นพรีเมียมขึ้นมา กว่า ราคา ก็ เยอะกว่าอืมแต่ว่าคุณภาพดีกว่า อยู่แล้วมันก็สมราคา อืม นะซึ่งตัว Proad Cherry syrup เป็นตัวโด่งดังของเขาเลยนะในเรื่องของความแบบ หวานติดทนดีหอมใครๆก็ love อืม ซึ่ง ซึ่งตัว top note ของ Proad Cherry syrup เนี่ยนางจะมีเชอร์รี่ รัม saffron nutmeg middle note จะเป็น cinnamon rose jasmine แล้วก็ base note เป็นวานิลา tonka bean ambroxan sandalwood oak benzoin patchouli แล้วก็ cypress นะ Cypress คือเป็นไม้แบบตระกูลสนที่ให้กลิ่นแบบ wood wood แบบ moss moss คือไม้ไม้ชื้นๆอะไรอย่างเงี้ยอืม tonka bean ก็มีความแบบ นุ่มความหวานความมันหน่อยๆอะไรอย่างนี้ ambroxan เป็นสารสังเคราะห์ เหมือนเอามาแทน ambergris มั้ง benzoin คือกำยานกำยานโอมานอะไรประมาณเนี้ย benzoin patchouli patchouli เป็นเครื่องปรุงรสน้ำหอมที่ถ้าอยากให้น้ำหอมคุณดูแพงคุณต้องมี patchouli patchouli คือพิมเสน นี่พูดถึง base note ก่อนเลยอ่ะ เนาะสงสัยจะชอบซึ่ง ฉีดก่อน อืม อืม หอมมาก Proad Cherry syrup อย่างที่บอก top note นางจะมี saffron มีเชอร์รี่มีรัมแล้วก็ nutmeg ใช่ไหม เปิดมาแรก top note นางอ่ะ ใช่เลย เชอร์รี่ Swensen's เคยกินเชอร์รี่ Swensen's ไหมเชอร์รี่ที่แบบปักบนไอติมอ่ะ อย่างนั้นเลย หอมขนมหวานแบบ ชอบมาก อันนี้ก็ดมได้ทั้งวันเหมือนกัน แบบไม่ไหวอะหอมหอม ตัวกลิ่นเปิดเนี่ยคือเชอร์รี่สเวนเซ่นเลยแบบเถียงไม่ออก แบบใครดมก็ต้องบอกว่าใช่ จริงๆนี่ให้เพื่อนประมาณ ห้าหก คนดม ใช่ ทุกคนบอก หวาน หวานแบบ หวานหอมอร่อยแบบเชอร์รี่สเวนเซ่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกลิ่นมันหนักแน่นมากนะ สเปรย์เบาๆ แล้วก็แบบ ไปลองดมก่อนที่เคาน์เตอร์เขา ถ้าไม่ work ก็ เออสั่งแบบขวดเล็กๆมาลอง แล้วก็ ลองไปดูในในเพจ Official เขาก็ได้ลองไปถามดูว่าเขามีแบบตัว tester ของอีเนี่ยให้ไหม แถม เอ้ยเขาเรียกอะไร ซื้อขอซื้อมาลองดมดูก่อน ชอบอะ รักมากอะจริง ถ้า ถ้าแบรนด์ Proad หรือใคร ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาได้ยิน ขอบคุณนะ ที่แบบขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ผลิต Cherry syrup ออกมา จริง คือมันดีมาก ดีแบบ ดีมาก อืม หอมนะ หอมมากเลยอะ ชอบชอบ ชอบชอบ อืม เสียงหายไปไหนเนี่ย อืม เสียงไม่กลับมาแล้ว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  <coughs> ชอบมาก คือกลิ่นไอ Swensen's ไอเชอรี่ Swensen's ของ Cherry syrup เนี่ย มันพอเปิดมาเนี่ยมันอยู่นานมาก นานแบบเชอรี่ทั้งวัน แล้วคือติดทนระดับที่แบบ คือเขาเขาบอกว่าน้ำหอมตัวเนี้ย ตอนเนี้ยมันเป็น มีส่วนของหัวน้ำหอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก็หมายความว่า สามสิบ สามสิบ มิลเนี่ย คือเป็นน้ำหอมไปแล้วนะ ไม่รู้เข้าใจถูกไหม แต่ว่าที่ถ้าจำไม่ผิด เออ แล้วนางก็จะมีตัว Intense ที่เป็นแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่นางทำออกมาช่วงก่อนหน้าเราทำคลิป แต่ว่าเราซื้อไม่ทัน แล้วก็ไม่มีตังค์ ต่อ นะ เออกลิ่นมันจะเป็นเชอร์รี่ใช่ไหมช่วงต้น แล้วก็คือพอกลางๆไปหน่อยอะความเป็นเชอร์รี่ของมันจะยังอยู่นะ แต่ว่านางจะแบบ จะเปลี่ยนมาหวานขึ้นเป็นแนวแบบ floral นิดนึง เพราะเนื่องจากในตรงกลางเนี่ยนางจะมีความเป็น rose เป็นแบบเป็นดอกไม้เป็น rose เป็นมะลิอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีความเครื่องเทศ เป็น cinnamon ก็คืออบเชย อืม อืม top note นางมีเครื่องเทศ nutmeg คือเป็นลูกจันทร์กับเป็น saffron ด้วยนะ หรือว่าจริงแล้วเราชอบน้ำหอมเครื่องเทศว่ะ อี Moschino Toy Boy ก็มีเครื่องเทศก็เป็นเครื่องเทศกุหลาบ อืม saffron ก็คือหญ้าฟาลั่นหญ้าเป็นเครื่องเทศแบบแพงมากกิโลเป็นล้าน กิโลเป็นหมื่นล้านก็เวอร์ไป ไม่รู้ว่าไม่เคยซื้อมาทำน้ำหอมเอง อืม คือช่วงกลางเนี่ย พอช่วงช่วงกลางเนี่ยนางจะกลายเป็น มีความหวานหวานแบบดอกไม้เข้ามาแทน ช่วงกลางเนี่ย นางก็จะมีความเป็นดอกไม้ใช่ไหมแล้วพอแบบท้าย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 ๆของนางนี่คือแปดชั่วโมงขึ้นนะ คือเลยแปดชั่วโมงแน่นอน confirm จริงๆ มานางจะมีความเป็นแบบออกขนมวานิลานิดๆ แล้วก็มีความมันๆ มีความแบบ อุ่นๆ มีแต่ว่ายังแบบ อยู่ได้ เป็นกลิ่นที่แบบหอมมาก กลิ่นคือยังไงก็ได้กลิ่น ใครก็ได้กลิ่น ระยะรัศมี social distancing ทำอะไรกลิ่นนางไม่ได้เลย หอมทะลุแมส หอมทะลุทุกสรรพสิ่ง ใส่หมวกกันน็อกอยู่ยังหอมออกมาเลยอะ จริง คือนี่อย่างที่บอกว่านี่ฉีดตัวฉีดข้อมือแล้วก็ฉีดใส่ผม คือหอมถ้า อายจังถ้าวันนั้นไม่ได้อาบน้ำไม่ได้สระผมกลิ่นยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆ แล้วมันมีวันหนึ่งที่แบบฉีดลองตรงนี้ โอ้โหมันเชีย เปียกใช่ ฉีดลองใส่ข้อมือ ข้อมือหรือเปล่าวะ อันนี้ก็เรียกว่าข้อข้อพับแขน เออ แล้วปรากฏว่าอาบน้ำคือก็ถูสบู่ล้างนู่นนี่นั่นอย่างดี แล้วใช้สบู่ที่มีกลิ่นหอมด้วยนะ แล้วพอมาดม ยังอยู่ อาบน้ำไปแล้ว ดมในอีกวันหนึ่งแบบตอนเช้าเพื่อที่จะเช็คว่า เอ้ยเช้านี้ต้องอาบน้ำเปล่าวะ ยังอยู่นางกลิ่นนางยังอยู่ด้วยนะ ข้ามวันข้ามคืนคือติดทนดีมาก ขอบคุณ Proad ที่ทำน้ำหอมตัวนี้ออกมาจริงๆทั้งดี อันนี้เขาไม่ได้จ้างนะ อันนี้กูซื้อไอ้กูวะ เออเออดิฉันซื้อเองนะคะ จริง ชอบมาก คือดมครั้งแรกคือชอบ ชอบสุดๆ นางยังเป็นเชอร์รี่สเวนเซ่นอยู่เลยมีความหวานแบบขนมหวานแบบของกินหวานแบบ เอาจริงคือไอ้ที่บอกว่าแบบโน้ตที่มันเพิ่มเข้ามาแบบกลายเป็น floral กลายเป็นนู่นนี่นั่นอ่ะ มันคือดมขุดนะ แต่คือแบบ กลิ่นพื้นฐานที่ทุกคนจะได้กลิ่นอ่ะ นางจะเป็น นางจะเป็นในส่วนของ เอ่อ กลิ่นเชอร์รี่สเวนเซ่นจาก Cherry syrup Proad ขอย้ำอีกรอบเลยว่า ขอบคุณ Proad จริงๆที่ทำน้ำหอมอันเนี้ยขึ้นมา เพราะมันหอมมากที่ชอบมาก ส่วนตัวเป็นคนแย่งคนอื่นกินเชอร์รี่สเวนเซ่นอยู่แล้วด้วยไง ก็เลยชอบ นิสัยไม่ดีนะอย่าเลียนแบบ ที่บอกว่ามันเป็น น้ำหอม top three บวกสองวงเล็บใช่ไหม ก็เพราะว่าตัว Cherry syrup เนี้ย เขาตอกย้ำความโดดเด่นของเขาด้วย ความเขาเรียกว่าอะไรความประสบความสำเร็จของเขาด้วย Proad Cherry syrup Exclusive เออ นะ ซึ่ง หุยกล่องนางดีนะจ๊ะอันนี้ อันนี้เป็นตัวห้าสิบมิลป่ะ เออ ถ้าขวดนี้จะเป็นหนึ่งร้อยมิลนะ ตัวห้าสิบมิล ราคาก็ ก็สมราคาของนางอะเนาะ นี่แล้วกล่องนางจะเป็นอย่างนี้ เรียกอะไรมีบานพับเหรอ เออ เรามาพับกับขวด ฟืบ มันเป็น นี่ Cherry syrup exclusive จาก Proad นะฮะ ซึ่ง top note นางก็จะมี cherry saffron mandarin orange grapefruit nutty note nutty note ก็คือแบบแบบถั่วอะไรอย่างนี้นะ ก็คือเปิดแล้วก็ rum แล้วก็ juniper berry คือเปิดเปิดมาก็คือ อืม ก็คือมีความ คล้ายๆตัวต้นแบบตัว origi ของนางนั่นแหละ นะ แต่ว่ามีแบบเพิ่มโน้ตเพิ่มอะไรเข้าใดๆเข้าไปอีกคือ นะ เป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง Middle note มี jasmine rose cinnamon เห็นไหม เหมือนกับ Cherry syrup origi แต่ว่าเรามี basil กะเพราแล้วก็ star anise ก็คือโปยกั๊กที่อยู่ในพะโล้ที่เป็นแฉกๆอืม เข้าใจคร่าวๆแล้ว แล้วก็คือ base note จะมี labdanum labdanum อะไรล่ะ labdanum cypress cypress คืออย่างที่บอกจะให้กลิ่นแบบ wood แบบมอสแบบ ไม้ไม้ชื้นๆเป็นนางเป็นไม้ไม้สนไม้ตระกูลแนวแนวนั้น tonka bean oak vanilla benzoin sandalwood ambroxan patchouli vetiver แล้วก็ amberwood sandalwood แล้วก็ amberwood ไม่รู้เมื่อกี้พูดผิดหรือเปล่า อืมเดี๋ยวฉีดถึงหนึ่ง อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรอยากฉีดไปก่อน อืม กล่องนางไม่มีกลิ่นเลยกล่องนางดีมากนะคุณ คุณภาพนางอ่ะ เออ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ เออ นะ สวยในแง่นั้น ฉีดก่อน จึ๊ก จึ๊ก ออกมาปะเนี่ย อืม ขวดนี้นางจะมีความสีทองนะสีเงินสีทองใดๆ ดู เออ นะ ตัวนี้จะมีความใสกว่า ซึ่งกลิ่นเนี่ยก็จะมีความใสกว่าจริงๆ คือตัวนี้มันเป็นตัวแบบเน้นหนัก เน้นอยู่ทนอยู่นานใช่ไหม แต่อันนี้มันจะมีความแบบโปร่งโล่งสบายกว่า สบายจมูกกว่า สำหรับคนที่รู้สึกว่าดมตัวอริจิแล้วมันแบบ เออกลิ่นมันแรงอะกลิ่นมันแน่นทึบอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้จะมีความแบบ ตั้งแต่กลิ่นเปิดก็จะมีความแบบโปร่งโล่งสบายกว่า มีความ citrus เข้ามานิดนึงเนาะ เป็นความเปรี้ยวๆออกเปรี้ยวๆ เป็นแบบ citrus เป็นเบอร์รี่นิดๆ แต่ว่า ตัวกลิ่นเปิดนะก็จะมีความมันๆ มีความแบบ อืม ฉีดดิ ชอบอะ หอมมากเลยอะนี่ใช้แบบเหลือเท่านี้ คือมันใช้ได้ everyday กว่าตัวอริจิ เพราะว่ากลิ่น นางเป็นแบบเชอร์รี่สเวนเซ่นแหละ แต่ว่านาง มีความแบบโป่งกว่า บางเบากว่า คือมวลของกลิ่นมัน กว้างกว่า ขยายกว่า เออ ถ้าเป็นตัวอริจิเนี่ย นางจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น ตึบๆ แต่ว่าตัวเนี้ยจะโล่งจะโป่ง อืม แต่ถามว่ากลิ่นเปิดมีความ Swensen's ไหมมี <laughs> มีความเป็นเชอร์รี่ Swensen's ซึ่ง คืออันเนี้ยใช้แล้วพอเป็นกลิ่นกลางๆนางจะมีความเป็น lean ไปทางเครื่องเทศเยอะกว่าหน่อย อืม แต่ว่ายังมีความแบบ Swensen's ที่บางลงกลิ่นจะนิ่งขึ้นจะแบบ ใสๆเป็นเบาๆมวลใสๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ทึบ นะ แล้วก็ตัวตอนปลายเนี่ยกลิ่นนางจะมีความแบบ เขาเรียกว่าเป็นดูเป็น lean ไปทางน้ำหอมแบบผู้ชาย เออ คือจริงๆสองตัวเลยนะ เป็นยูนิเซ็กคือผู้ชายก็ใช้ได้ ผู้หญิงก็ใช้ได้ คือผู้ชายก็ใช้ได้ ผู้หญิงก็ใช้ได้ คือทั้งคู่คือแบบยูนิเซ็กไม่ว่าใครก็ใช้ได้จริงๆเหมาะกับทุกคน ถ้าคุณรู้สึกชอบกลิ่นที่แบบมัน ฉีดลงมาอยู่บนตัวคุณอะ พอกลิ่นนี้มาอยู่บนตัวคุณอะแล้วคุณรู้สึกมันชอบอะไรคือน้ำหอมของคุณไม่จำเป็นต้องไปแบ่งแบบ men female หรือว่า แล้วแต่เอาที่ชอบ เพราะว่าฉีดเริ่มแรกคือเราฉีดให้เขาดม ให้ตัวเองดมปะเพราะเราต้องได้กลิ่นก่อนถูกไหมถ้าเราชอบก็ไม่ต้องแคร์อย่างอื่น อืม ซึ่ง พูดอะไรแล้วเนี่ยซึ่งกลิ่นเอออย่างที่บอกกลิ่นมันจะมีความโปร่งโล่งสบายกว่าตัว origi แล้วซึ่ง ถามว่าทำไมถึงเอามาบวกสองคือ เราก็ชอบนะ แต่ว่าชอบน้อยกว่าตัวเนี้ย เออ อันเนี้ยคือถ้าเทียบกันในตระกูลเดียวกัน ชอบน้อยกว่า เออ แต่ถามว่า <laughs> ทำไมถึงไม่เอา นางมีสองตัวข้างหลังนี้มาด้วยก็เพราะว่า นางมีคลิปแยกของนางแล้ว ซึ่งในอนาคต Proad Cherry syrup จะมีคลิปแยกของตัวเองนะ คือแบบให้เกียรติจริงๆ คุณ Proad คุณต้องรักฉันนะ ฉัน ร่วมเล่นเกมกับคุณบ่อยมาก คลิปรีวิวแรกฉันยังเป็นรีวิวของคุณเลย ฉัน love แบรนด์คุณจริงๆนะ อันนี้เนี่ยความติดทนมันก็จะพอๆกัน แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยกลิ่นมันจะชัดกว่า กลิ่นมีความแบบ เสมอต้นเสมอปลายคือแรงยังไงแรงอย่างนั้น คือแบบแรงไม่ใช่ในแง่ของแบบฉุนแล้วอ้วกนะ แต่คือแรงแบบหมายถึงว่ากลิ่นมันสม่ำเสมอแล้วกลิ่นมันกว้างไกล อันนี้เนี่ยตรงช่วงท้ายๆประมาณแบบหกเจ็ดชั่วโมงไปอ่ะกลิ่นมันจะเริ่มออกมาเป็นไม่เกิน social distancing ก็คือแบบไม่เกินเมตรนึงก็ยังได้กลิ่นอยู่เบาๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เพราะว่าฉีดแบบสามจุดเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่า กลิ่นมันถึงได้ชัด แต่ว่า กลิ่นนั้นก็จะ เบากว่าบางกว่าอะไรอย่างนี้ ดูเป็นใช้ได้แบบ everyday มากกว่า คือแบบ เออฉีดไปไหนก็ได้อะแบบไม่ไม่ค่อยทำร้ายใครมากมั้ง ในความ คิดว่านะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า สองอันนี้มันไม่ทำร้ายเรา <laughs> แล้วเรารักมันมาก แต่ว่ากับคนอื่นก็อาจจะแบบ แรงไปมั้งกลิ่น ของตัว origi เขาก็เลยทำตัวนี้ออกมาเป็น Exclusive นะ ไปดูราคาไปลองดมที่เคาน์เตอร์ได้ อืมมันจะมีความเป็นน้ำหอมผู้ชายจริงเลยคือมันจะมีแบบส่วนผสมที่ดูเป็นผู้ชาย แต่ว่านางก็ไม่ใช่ว่าน้ำหอมผู้ชายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหม ในความคิดนี้ หรือว่าไม่รู้เขาอาจจะคิดก็ได้คุณเจ้าของแบรนด์ ขอบคุณอีกครั้งที่ สร้าง น้ำหอมแบบนี้ขึ้นมานะ จริงๆดิฉันมีน้ำหอม Proad หรือมิตรไทยอีกหลายตัวที่แบบค่อยๆทยอยเก็บตังค์ซื้อมาเดี๋ยววันไหนจะมาทำให้ดู ถ้ามีโอกาส นะ ในส่วนของน้ำหอมตัวที่สามเมื่อกี้มันเป็นสองบวกหนึ่งไปนะ ใน top สามบวกสองของอัลฟาหมีก็คือ